และเห็นยุทธศาสตร์การที่คสช.เตรียมที่จะเตรียมพร้อมนะคะกับการเดินหน้าเข้าสู่ประชาคม Asean ทั้งยุทธศาสตร์ที่ประกาศออกมาและการตั้งคณะกรรมการจะเป็นการเดินหน้าที่เข้าสู่ประชาคม Asean ได้อย่างมีประสิทธิภาพหรือไม่ อาจารย์สมเกียรติติดตามเรื่องของ Asean อย่างต่อเนื่องนะคะประเมินแนวทางของคสช.เป็นยังไงบ้างคะ
คืออันนี้ก็ก็ ก็แปลกใจดีว่าเมื่อวัน สองวันที่แล้วนะครับวันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ยคสช.ก็ออกประกาศ ประกาศที่ เจ็ดสิบเอ็ด ของคณะรักษาความสงบแห่งชาติเรื่องจัดตั้งศูนย์อำนวยการเตรียมความพร้อมประเทศไทยในการเข้าสู่ประชาคม Asean และตั้งคณะกรรมการศูนย์อำนวยการเตรียมความพร้อมประเทศไทยเข้าสู่ประชาคม Asean คณะกรรมการที่ตั้งขึ้นมาเนี้ยก็มีทั้งหมด สามสิบแปด คน ก็ประกอบไปด้วยรองคสช.ทั้งสาม
ค่ะ
เข้ามาเป็นประธานแล้วก็เป็นรองประธาน เข้ามาปุ๊บเนี่ย ก็จะมีปลัดกระทรวงกลาโหมมีผู้แทน ผู้บัญชาการทหารสูงสุด ผู้แทนผู้บัญชาการทหารบกเรืออากาศอีกสามคนนะครับรวมแล้วสามคนเป็นกรรมการนอกนั้นก็เป็นปลัดกระทรวงต่างๆสิบแปดกระทรวงทั้งหมดก็มาเป็นกรรมการ ต่อด้วยภาค ราชการที่เป็นหน่วยงานเฉพาะรวมแล้วสามสิบแปดคนผมจะวิจารณ์อย่างนี้นะครับ ก็ดีที่ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาดูแลเรื่อง Asean โดยเฉพาะนะครับ แล้วก็ไม่เชยไม่ผิด ที่พูดถึงทั้งสามเสาหลักนะครับก็คือว่ากรรมการชุดนี้หรือศูนย์ที่ตั้งขึ้นมาเนี่ยจะดูแลการเตรียมเตรียมการเข้าสู่ประชาคม Asean ทั้งสามประชาคม
ที่ผ่านมาเคยมีก่อนหน้านี้มาอยู่แล้วหรือเปล่าคะ
ก็ คือคือที่ผ่านมาเนี่ยรัฐบาลที่ผ่านมารวมทั้งสื่อมวลชนพวกเรากันทุกวันนี้ก็ยังพูดผิดกันอยู่ว่าเข้า เอ อี ซี แม้กระทั่งเรื่องนี้หนังสือพิมพ์ฉบับหนึ่งก็พาดหัวว่าเตรียมความพร้อมตั้งศูนย์เข้าสู่ เอ อี ซี ซึ่งมันไม่ใช่แค่ เอ อี ซี ไงคือรัฐบาลเรายังไม่มีแต่ว่าพวกทหารที่ที่เข้ามาเป็นคสช.เนี่ยเข้าใจเรื่อง Asean ว่ามันมีสามเสาก็ก็ไม่เชยคือพูดไม่ผิด
ที่ถูกต้องคือประชาคม Asean
ก็ประชาคม Asean ซึ่งมีสามประชาคมย่อยหรือสามเสาหลักที่ที่ถามเมื่อกี้นี้คือว่ารัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยได้ตั้งคณะกรรมการ
ค่ะ
Asean แห่งชาติขึ้นมาแล้ว ทันทีที่มีรัฐบาลยิ่งลักษณ์เมื่อสองปีกว่าที่แล้วใช่ไหมก็ตั้งคณะกรรมการ Asean แห่งชาติ เสร็จแล้วก็กรรมการนี้ก็จะให้กรมประชาสัมพันธ์เป็น เป็นอนุกรรมการประชาสัมพันธ์นะครับ ก็ก็ทำมานะครับ ก็ไม่ค่อยได้ทำอะไรอย่างที่ถูกใจผมนะครับเขาก็คงทำตามตามระบบราชการแต่ว่าที่ผมคิดว่าล้มเหลวมากๆอันนี้ไม่ใช่กล่าวหานะครับก็คือว่าไม่มีการสื่อสารให้พวกเราประชาชนแล้วก็สื่อมวลชนรู้ว่าทำอะไรกัน นะเพราะว่า Asean ประชุมกันปีหนึ่งแปด พันกว่าครั้งกันแปดเก้าร้อยครั้งพันกว่าครั้งนะครับเยอะมากงานใหญ่ๆก็เราก็ไม่ทราบ
เยอะมากค่ะ
แล้วก็รัฐบาลที่แล้วเนี่ยก็ได้ จัดตั้งให้กระทรวง สามกระทรวงเป็นแม่งานประสานงานสามเสาหลัก ก็คือกระทรวงต่างประเทศเป็นเสาหลักหรือว่าเป็นตัวประสานงาน เสาการเมืองและความมั่นคงหรือที่เรียกว่าประชาคมการเมืองและความมั่นคง Asean กระทรวงพาณิชย์แน่นอนเป็นเจ้าพ่อหรือเป็นผู้ประสานงานเสา เอ อี ซี คือประชาคมเศรษฐกิจ Asean แล้วก็กระทรวงที่ ไม่ค่อยพร้อมแต่ก็ถูกโยนงานให้ก็คือกระทรวงพัฒนาพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ผมมักจะเรียกย่อว่าพมเนี่ยกระทรวงนี้ก็ได้เป็นเจ้าภาพหรือเป็นผู้ประสานงานหรือภาษาฝรั่งที่เขาใช้กันคือเป็น
พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
focal point ให้กับเสาหรือว่าประชาคม Asean ว่าด้วยเรื่องสังคมและวัฒนธรรมซึ่งมันมีทั้งเรื่องสิ่งแวดล้อมนะเรื่องเกษตรเรื่องการศึกษาเรื่องวัฒนธรรมเรื่องสาธารณสุขปนไปด้วย เนี่ยอันนี้โครงสร้างเดิมเนี่ยมีอยู่แล้วเพราะฉะนั้น
ก็ไม่ซ้ำซ้อนกับคณะกรรมการ สามสิบแปดท่านที่ตั้งขึ้น
ก็มันก็คนเก่าเข้ามาใช่ไหมแต่คราวนี้ผมจะเห็นว่ามีภาคเอกชนเข้ามา ปัญหาที่ที่ผมมองในเชิงโครงสร้างแค่ดูจากประกาศก็คือว่า ผู้ใหญ่มาทางนั้นนะครับก็คือระดับบนสุดของกระทรวงแล้วก็ทางสภาของภาคเอกชน เขาไม่มาประชุมอยู่แล้วนะผมผมเชื่อว่าเขาจะต้องส่งตัวแทนมา แล้วก็จริงๆเนี่ยมันก็จะต้องมีคณะทำงานอยู่ตรงกลางเพื่อจะทำอะไรกัน ซึ่งซึ่งที่จริงไม่ต้องทำอะไรใหม่ก็ได้นะครับแต่ว่ากระตุ้นเรื่องเก่าเนี่ยให้ทำให้มันถูกทางก็คือสามแกนกลางที่เป็นตัวประสานคือกระทรวงต่างประเทศกระทรวงพาณิชย์แล้วก็กระทรวงพมกระทรวงพัฒนาสังคมนะครับ
ให้เดินหน้าทำงานต่อไป
ก็เขาก็จะต้องประสานแยกกลุ่มกระทรวงต่างๆเนี่ยเป็นสามกลุ่ม คือเขาเขาทำมาแล้วนะครับเพียงแต่ว่า เราไม่รู้ว่าเขาทำอะไรบ้างเท่านั้นเองผมเพียงแต่ว่าเจอเขาก็ถาม <laughs> นะครับเพราะผมตามข่าวแต่ว่าโดยโดยทั่วไปประเทศไทยเนี่ยไม่รู้หรอกว่าสามกระทรวงที่เป็นสามสามแกนกลางที่จะประสานสามประชาคมเนี่ยแล้วที่ทางคสช.เรียกว่าบูรณาการถูกแล้วเพราะว่า Asean มันเป็นเรื่อง integration บูรณาการเพียงแต่ว่าองค์กรอย่างเนี้ย มันก็กลายผมว่าเดาว่าจะเป็นการประชุมแล้วก็หายไปเพราะว่าผู้ใหญ่ทั้งนั้นเลย
ความเป็นห่วงของอาจารย์ก็คือคณะกรรมการที่เสนอชื่อขึ้นมาเนี่ยเป็นระดับผู้บริหารระดับสูง
ใหญ่เกินไป
จะไม่มีเวลามาลงรายละเอียดใช่ไหมคะ
ก็เขาเขาคงไม่ลงรายละเอียดนะ เพราะฉะนั้นจะต้องตั้ง ศูนย์จริงๆคือหมายความว่าไม่ใช่ที่ประชุมของผู้คนเหล่านี้นะครับก็คือศูนย์จริงๆคือว่ามี มีคนทำงานอะ มีคนหนุ่มสาวมีตัวแทนจากกระทรวงต่างมาทำงานแล้วงานที่จะทำเนี่ยมันเยอะมากนะครับมันเยอะมากแล้วก็ต้องทำจริงๆที่จริงก็คือว่าไอ้ที่เคยทำอยู่แล้วเนี่ยทำให้มันเข้มข้นมากขึ้นนะครับ
หมายถึงตั้งเป็นศูนย์ Asean ประจำประเทศไทยอะไรอย่างนั้นเลยหรือเปล่าคะ
คือมันที่จริงในในทัศนะผมที่ที่ตามเรื่องนี้มาหลายปีนะครับเนื่องจากว่าทำข่าวบ้างทำสารคดีบ้างผมก็อ่านเอกสารเรียกว่าแทบจะทุกฉบับที่สำคัญ เพื่อจะทำบทโทรทัศน์ก็เลยซึมซับแล้วกลายเป็นผู้บรรยายเล่าเรื่องนี้ไปทั่วประเทศจนทุกวันนี้ก็มีความรู้สึกว่าไอ้แบบนี้ เขาทำมาแล้ว แต่ว่าเหมือนเขาไม่ได้ทำก็คือรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยตั้งกรรมการอย่างเนี้ย แต่ก็ก็ไม่ไม่ได้เกิดอะไรขึ้นเพราะว่าเราก็ยังมืดแปดด้านว่ามันเป็นยังไงเรายังเข้าใจผิดเรื่องเรื่อง Asean อยู่เยอะนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่ามันต้องมียุทธศาสตร์การสื่อสารงานที่ตัวเองทำนะฮะกรรมการนี่เป็นกรรมการเหมือนอำนวยการใหญ่ ศูนย์ต้องทำงานกันเรียกว่าหลายสิบคนจากทุกกระทรวงมาอยู่ตรงกลางแล้วมีผู้บัญชามีคนบัญชาการงานนะครับแล้วก็มานั่งลงรายละเอียดว่าทำอะไรบ้างซึ่งมีเยอะมากที่ต้องทำ เสร็จแล้วก็ประชาสัมพันธ์เขาเรียกว่ายุทธศาสตร์การสื่อสารส่งไปยังประชาชนทั้งประเทศทุกวันนี้มันไม่ได้ทำทั้งทั้งสามกลุ่มงานที่ผมผมพูดนะครับเพราะฉะนั้นผมก็เพียงแต่ ชมว่าเออห่วงใช่ไหมแล้วก็ห่วงถูกต้องแต่ว่าตั้งคนใหญ่ๆทั้งนั้นเลยสงสัยว่ามันจะ ไม่ว่างมาประชุมกันเท่าไหร่หรอกนะครับ
ค่ะ เอาละค่ะเป็นหนึ่งในข้อเสนอนะคะของอาจารย์สมเกียรติอ่อนวิมลในฐานะที่เป็นสื่อมวลชนที่ติดตามการเดินหน้าเข้าสู่ประชาคม Asean มาตลอดนะคะต่อการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาของคสช.เพื่อดูแลงานด้าน Asean ค่ะวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์มากค่ะ
สวัสดีครับ